เปิดสมบัติติดตัวพิ้งกี้ก่อนเข้าเรือนจำกำลังเป็นประเด็นอีกครั้ง ยังคง ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องสำหรับประเด็นของนักศาสตร์สาวพิ้งกี้สาวิกาชัยเดชที่ล่าสุดได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว และศาลอนุมัติให้ปลดกำไลเอ็มเพื่อสะดวกต่อการรับงานระหว่างพิจารณาคดี Forex สาม ดี ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตั้งแต่นั้นมาซึ่งตอนนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าพิ้งกี้ได้ใช้ชีวิตตามปกติทำงานหาเลี้ยงตัวเอง และทำคอนเทนต์น่ารักน่ารักให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันบ้างล่าสุดหลายคนได้พูดถึงประเด็นการสัมภาษณ์หลังจากที่เธอออกจากเรือนจำเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการแชร์โพสต์หรือโยงไปถึงเพจที่มีชื่อว่ารวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex สาม ดี ที่เคยเขียนเรื่องราวของพิ้งกี้ไว้ในโพสต์เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง ที่มีการกล่าวถึงสาวพิ้งกี้ว่า มีคนบอกว่าพิ้งกี้ไม่หนีหรอกได้ประกันตัวออกมาก็เตรียมหาเงินมาสู้คดีก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้น แต่ที่มันน่าสงสัยสงสัยคือตั้งแต่โดนแจ้งข้อกล่าวหาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด พิ้งกี้มีบ้านสองหลัง ตรงโชคชัยสี่หนึ่งหลัง และตรงนวลจันทร์หนึ่งหลังทั้งสองหลังถูกประกาศขายทันทีสงสัยคุณพิ้งกี้และครอบครัวคงเห็นภาพล่วงหน้าว่าอาจจะได้ไปสู้คดีในคุกเลยรีบขายบ้าน และเตรียมไปอยู่ในเรือนจำนอกจากนี้พิ้งกี้ยังพูดถึงเรื่องบ้านที่งานบวงสรวงว่า เรื่องบ้านขายไปนานมากแล้ว ขลายข่าวเลยเนอะขอเคลียร์เลย คุณแม่เรื่องการพนันคุณแม่ไม่ได้เล่นไม่มีการเล่นการพนันใดๆบ้าน ก็คือขายไปนานมากแล้ว และบ้านนั้นก็คือบ้านที่เราซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ขายไปนานมากจำระยะเวลาของไทม์ไลน์ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันค่ะ